คือต้องการยื่นขออนุญาตอาคารสี่หลังเพื่อจุดประสงค์จะเปิดเป็นร้านอาหารและจำหน่ายเครื่องดื่มครับ โดยมีเอ่ออาคารหลังแรกครับเป็นอาคารร้านอาหาร หลังที่สองเป็นอาคารคาเฟ่ขายเครื่องดื่มครับ ส่วนหลังที่สามเป็นอาคารโรงครัวครับ ส่วนหลังที่สี่เป็นอาคารห้องน้ำคำถามก็คือว่าอ่าการขอเป็นอาคารพาณิชย์เนี่ยครับต้องมีสถาปนิกและวิศวกรควบคุมหรือไม่ครับอาจารย์
ตอบคำถามนี้ก่อนนะครับ
ครับ
การเขียนว่าเป็นหลังเป็นหลังแบบนี้แสดงว่ามันไม่เชื่อมต่อกัน
อ่าฮะครับ
เช่นแยกกันไม่มีโครงสร้างที่มาต่อเชื่อมกันนะ
ครับ
แยกเป็นจุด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 เป็นหลังเลย
อืม
แล้วก็ไม่มีหลังคาคลุมที่เดินต่อเนื่องกัน
อ่า
อ่านี่ถือว่าเป็นหลังแต่ถ้าเชื่อมต่อกันมีหลังคาคลุมหรือมีโครงสร้างมาเชื่อมต่อเป็นคานคอดินต่อเนื่องอันนี้ก็ถือเป็นหลังเดียวนะแต่ต้องแยกให้ดีถึงแม้เราดูเอ๊ะมันแยกกันเป็นหลังเป็นหลังเนี่ยนะครับแต่มันบังเอิญมันอยู่ใต้ดินที่มีโครงสร้างเชื่อมต่อ
อืม อืม
อ่านี่ก็ถือเป็นหลังเดียวแต่โอเคอันนี้ก็ถามมาว่าแยกเป็นหลังก็ต้องตอบเป็นหลัง
อ่าฮะ ครับ
ทีนี้ก็คือตอบว่าไอ้ตรงนี้ก็เป็นงานสถาปัตยกรรมควบคุม
ครับ
เพราะเป็นอาคารพาณิชย์อาคารพาณิชย์เนี่ยก็เป็นอาคารสาธารณะเป็นอาคารสาธารณะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เท่าไหร่นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอาคารสถาปัตยกรรมควบคุมเมื่อเป็นงานสถาปัตยกรรมควบคุมนะครับก็ต้องมีสถาปนิกเป็นผู้รับผิดชอบการออกแบบ
อืม
และรวมทั้งลงนามควบคุมงานในมาตราที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นคนคนเดียวกันหรือคนละคนกันก็ได้
ครับ
อีกตัวก็คือว่าเมื่อเป็นอาคารพาณิชย์เป็นอาคารสาธารณะนะครับอาคารสาธารณะเนี่ยต้องมีวิศวกรโยธานะครับระดับสามัญวิศวกรขึ้นไปนะครับเป็นผู้รับผิดชอบงานออกแบบและคำนวณ
อืม
ส่วนการควบคุมงานเนี่ยในลักษณะแบบนี้ก็เป็นภาคีวิศวกรเนี่ยได้ไม่เป็นไรนะครับ
อาคิดได้ ครับ
โอเคครับ
แล้วก็คำถามต่อไปครับเอ่อการออกใบอนุญาตต้องออกเป็นหนึ่งใบต่อสี่หลังหรือว่าออกเป็นหลังหลังใบครับอาจารย์
ก็ยื่นเป็นชุดเดียวกันการยื่นเป็นชุดเดียวเนี่ยหนึ่งเจ้าของเนี่ยต้องเป็นคนเดียวก่อนนะ
มันเป็นกลุ่ม อ๋อโอเค
อ่าเพราะว่าเวลาขึ้นต้นไหนไหมครับข้าพเจ้าเป็นบุคคลธรรมดาไหม ก็ต้องเขียนตามแบบฟอร์มขอหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แน่นอนครับคนเนี่ยก็ต้องเป็นคนเดียวก่อนเจ้าของอาคาร
ครับ
นะครับที่ไปยื่นขออนุญาต
อืม
ก็เขียนไปว่ามีอาคารกี่หลังลักษณะชั้นเดียวสองชั้นและพื้นที่เท่าไหร่หรืออะไรเท่าไหร่ก็มีหนึ่งวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามวงเล็บสี่
อ๋อ อืม
นะครับก็เขียนไปได้นะครับ
แล้วก็เอ่อคำถามต่อมาครับค่าใบอนุญาตสองร้อยบาทใช่หรือไม่ครับอาจารย์
ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยในกฎกระทรวงฉบับที่เจ็ดสิบนะครับ
ครับ
ก็มีการแก้ไขก็ในกฎกระทรวงฉบับที่เจ็ดในข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเพราะฉะนั้นตรงนี้อาคารตรงนี้นะครับมันไม่ใช่อาคารอยู่อาศัยมันไม่ใช่เพื่อการเกษตรหรืออะไรพวกนี้เป็นเมื่อก่อนเนี่ยฉบับละยี่สิบบาท
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ต้องฉบับละสองร้อยแล้วครับถูกต้องครับ
อืม แล้วก็ข้อที่สี่ครับเอ่อค่าธรรมเนียมในการตรวจแบบนะฮะคิดเป็นตารางเมตรละห้าสิบสตางค์ถูกต้องไหมครับอาจารย์
อ่าอันนี้ค่าธรรมเนียมในการตรวจนะครับ ก็ดูใน ในข้อที่กฎกระทรวงฉบับที่เจ็ดนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็คือข้อที่สามวงเล็บหนึ่ง วงเล็บหนึ่งเนี่ยก็คืออาคารที่สูงไม่เกินสองชั้น เมื่ออาคารสูงไม่เกินสองชั้นเนี่ยครับก็คือคิดตารางเมตรละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทก็คือห้าสิบสตางค์
ครับ
นะครับ ก็คิดไป นะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์